สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ สวัสดีคนรักรถไฟทั้งหลายค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ตอนนี้ GEA ค่ะกำลังจะเข้าไปทำขบวน 313 กรุงเทพบ้านภาชี เมื่อวันก่อนสวนนิดหน่อย วันนี้เห็นเต็มๆ 4533 ค่ะ วันนี้ทำขบวนบ้านภาชีในชานชาลาที่ 6 ปรับภูมิทัศน์ใหม่ สวยสะอาดตาไปเลยค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ดงกล้วยตรงนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่รกรุงรัง มีหญ้ามี ไม้เกาะระเกะระกะเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้ก็ ปรับภูมิทัศน์ใหม่ทำความสะอาด เรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ สะอาดหูสะอาดตา ไม่ทันขบวน 371 ก็เลยต้องแก่วอยู่ที่หัวลำโพง รอขบวน 383 หรือว่าขบวนพิเศษ 171 ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงจอด รถดีเซลรางค่ะ ขบวน 383 กำลังเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่ 8 โห อัลสตอม 4129 จอดอยู่โรงจอดดีเซลรางค่ะ ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง น่าจะทำสีใหม่สวยมาก น้องๆพนักงานบอกว่าเข้ามาราว 3-4 โมง เสียดายเราเข้ามาไม่ทัน วันนี้ kiha183 รอบที่ 2 ไปทดสอบมาค่ะ จากสถานีมักกะสันไปฉะเชิงเทราช่วงเช้า เสียดายทำงานแล้วไม่ได้ไป วันนี้ kiha183 เข้ามาจอดเร็วค่ะ เข้ามาจอดวันพฤหัสเลย น่าจะมีการทำขบวนวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ เดี๋ยวมารอดูว่าเสาร์อาทิตย์นี้ kiha183 จะไปที่ไหน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ น่าจะเป็นรถดีเซลราง พร้อมที่จะไปทำขบวนพิเศษ 1171 ค่ะ ไปลาดกระบัง ที่กำลังวอร์มเครื่องอยู่ 4129 สวยมากค่ะ ชอบมากๆเลย เป็นอัลสตอมค่ะ ออกมาทันขบวน 313 กรุงเทพบ้านภาชีพอดีค่ะ กำลังออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ผมไม่ได้ถ่ายมุมนี้นานสวยมาก ส่งขบวน 383 ด้วยกันค่ะ วันนี้รถก็คงจะจบที่ขบวน 383 ค่ะ วันนี้อาจจะกลับช้าหน่อย เพราะว่าจะไปดูรถจักรไอน้ำโมกุล ที่เขาจัดแสดงโชว์อยู่ในชานชาลาที่ 5 ค่ะ เดี๋ยวส่งขบวน 383 ด้วยกันค่ะ บรรยากาศตอนเย็นสวยมากที่หัวลำโพง มีริ้วเป่าจอดอยู่ในชานชาลาที่ 8 ค่ะ ปู่กำลังเข้ามาต่อ เพื่อที่จะลากไปทำขบวน ครั้งเดียวเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็ลงมาเช็คความเรียบร้อย ปู่ลากลิ้วออกไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบจริงๆ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นหัวรถจักรที่ทำขบวน 284 เมื่อนี้ค่ะ 4226